ครับผม นี่เนื้อสัตว์ต่างๆ นะครับผม เป็นงัว เป็นหมู เป็นกวางก็มีทุกคน เนื้อกวางก็มีนะครับ ไม้ละ 100 กว่าบาทนะครับผมนะ ก็สมกับราคาเนื้อนะครับผม ราคาเนื้อของสัตว์นั้นๆ นะครับ โอ้โห เนื้อจระเข้ทุกคน เนื้อจระเข้นี้คนล้อมเต็มเลยนะครับผมนะ นี่ตรงนี้นี่คนเยอะจริงๆ ทุกคน นี่ เพราะว่าเขายืนอยู่ถ่ายรูปนะครับผมนะ ยืนอยู่ถ่ายรูปมันก็จะทำให้พื้นที่ตรงนี้นี่มันแคบนะครับผม เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวเราต้อมก็จะพาเดินไปชมร้านต่างๆ นะครับผมนะ ว่าร้านไหนจะชาวต่างชาตินิยมนะครับผม สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวอีกคือเก่าเนาะ ตอนนี้ต้อมกะอยู่ที่ห้างไอคอนสยามนะครับผมนะ คลิปนี้ต้อมก็จะพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศนักท่องเที่ยวภายในห้างไอคอนสยามกันนะครับผมนะ นี่ทุกคน จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่มีเทียนพรรษาด้วยนะครับผมนะ นี่ครับ มีการให้หยอดเหรียญทำบุญด้วยนะครับผม นี่ครับผม ก่อนจะเข้าวันเข้าพรรษานะครับ นี่ทุกคน นี่ก็จะเป็นการร่วมทำบุญถวายเทียนพรรษา แต่ละวัดแต่ละวัดนะครับผม ก็จะมีอยู่วัดอินทราชวรวิหาร วัดทองเพลงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ แต่ละวัดนี่ ไปทุกคน เดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศภายในโซนเมืองสุขสยามนะครับผม นี่นะครับผม นักท่องเที่ยว โอ้โห ทุกคน นี่ก็จะเป็นทางเข้าลานประตูที่มีซุ้มนะครับผมนะ ซุ้มประตูตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่จอดรถทัวร์นะครับผมนะ ด้านหน้านะครับผม เป็นจุดจอดรถทัวร์นะครับผม เขาก็จะเดินเข้ามาเรื่อยๆ นะครับ ก็จะเป็นทัวร์ของชาวจีนนะครับผมตอนนี้ ไปทุกคน เดี๋ยวต้อมพาเดินชมบรรยากาศภายในห้างกันนะครับผมนะ โซนอาหารนะครับ นี่ทุกคน นี่คือโซนอาหารนะครับผม นี่เนื้อสัตว์ต่างๆ นะครับผม เป็นงัว เป็นหมู เป็นกวางก็มีทุกคน เนื้อกวางก็มีนะครับ ไม้ละ 100 กว่าบาทนะครับผมนะ ก็สมกับราคาเนื้อนะครับผม ราคาเนื้อของสัตว์นั้นๆ นะครับ โอ้โห เนื้อจระเข้ทุกคน เนื้อจระเข้นี้คนล้อมเต็มเลยนะครับผมนะ ฝั่งด้านนี้เป็นร้านขายยานะครับ ยาสมุนไพรทุกคน โอ้โห คนเยอะมากนะครับผมนะ นี่ ตรงนี้นี่คนเยอะจริงๆ ทุกคน นี่ เพราะว่าเขายืนหยุดถ่ายรูปนะครับผมนะ ยืนหยุดถ่ายรูปมันก็จะทำให้พื้นที่ตรงนี้นี่มันแคบนะครับผม เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวเราต้อมก็จะพาเดินไปชมร้านต่างๆ นะครับผมนะ ว่าร้านไหนจะชาวต่างชาตินิยมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นร้านมะม่วงทุกคน ข้าวเหนียวมะม่วง นี่ครับ 120 นะครับผม ก็จะมีราคาติดอย่างชัดเจนนะครับ อาหารนี้น่ากินมากนะครับ แต่ละร้านนะครับผม นี่ทุกคน ราคาก็ติดบอกนักท่องเที่ยวอย่างชัดเจนนะครับผมนะ ว่าราคาเท่าไหร่นะ นี่ครับ โอ้โห ร้านนี้ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนั่งรับประทานนะครับผม เห็นไหมทุกคน บางคนไม่มีที่นั่งก็ยืนเอานะครับ ไม่มีที่นั่งก็ยืนเอา อันนี้ส้มตำนะครับผม ส้มตำทุกคน ร้านส้มตำ ตำให้กินสดๆ เลยทุกคนนะ นี่มีร้านผลไม้นะครับ ทุเรียนนะครับผม ครับ โอ้ ครึกครื้นจริงๆ นะครับผม นี่ครับผม ห้างเมืองไทยเป็นแบบนี้นะ ไม่เงียบเหงาทุกคน เดี๋ยวเราไปดูโซนฝั่งร้านผลไม้อบแห้งนะครับผมนะ นี่เขาก็จะมานั่งกินแบบนี้เลย นี่ครับผม นี่เดี๋ยวหน่อย <laughs> มาเที่ยวกับแม่ นี่ฝั่งร้านผลไม้อบแห้งทุกคน นี่ ก็จะมีบริการให้ชิมด้วยนะครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวซิมนะครับผม นี่ นี่ครับ นี่ครับผมนะ สามารถซิมได้นะครับผม อร่อยค่อยซื้อนะครับผม ป่ะ เดี๋ยวเราเดินไปโซนฝั่งอีกร้านหนึ่งนะครับผมนะ ฝั่งร้านที่เป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ นี่ฝั่งนี้ทุกคน นี่นะครับผมนะ ร้านขนมไทยทุกคน นี่ร้านขนมไทย นี่ร้านผลไม้อบแห้ง เขาก็เปลี่ยนโซนไปเรื่อยๆ นะครับผมนะ สำหรับร้านต่างๆ นะครับผม นี่ครับ ทุกคน อันนี้เป็นร้านขายเครื่องประดับ นี่นะครับผมนะ การตกแต่งร้านนะครับผม สวยมากนะ จำกัดพื้นที่สุดๆ นะครับผมนะ นี่ร้านขายพวกของที่ระลึกต่างๆ นะครับผม นี่ ทำด้วยไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงช้างนะครับผม ตัวละ 150 นะครับ นี่กระเป๋าหนัง เราก็เดินไม่ทั่วนะ มาแต่ละทีนะครับผม โอ้โห ร้านหน้า ร้านหน้านี่แน่นเลย นี่ซิมฟรีทุกคน <laughs> ยำบวยๆ ดูพี่น้อง ซิมฟรีนะครับผม นี่ทุกคน โอ้โห น่ากินมาก นี่ร้านขนมไทยทุกคน ทำสดๆ นะครับ ทำกันสดๆ นะครับผม โอ้ คนเยอะมาก <laughs> นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเซเว่นนะครับ ข้างในห้างไอคอนสยามก็จะมีร้านเซเว่นอยู่นะครับผม นี่ร้านเซเว่น ไป เดี๋ยวเราเข้ามาโซนนี้นะครับ นี่ อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทุกคน ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ นี่ 20 บาททุกคนนี่ เขาก็จะแต่งตัวเป็นชุดไทยนะครับ
亲爱的顾客朋友，欢迎光临暹罗乐城，请您妥善保管好自己的随身物品，以免不慎丢失。祝您度过愉快而美好的一天，谢谢。
นี่ครับ ร้านน้ำปั่นนะครับผม นี่ โอ้โห ทุกคน คนเยอะมาก โอ้โห ตรงนี้ขายทุเรียนทุกคน นะครับ โอ้โห ทุเรียนนะครับ นี่ อันนี้หมึกปั่นนะครับผม โอ้โห เยอะมากทุกคน อยู่หน้าร้านของแต่ละร้านนะครับผมนะ ก็จะมีลูกค้านะครับ ก็จะมีลูกค้าอยู่ตลอดนะครับผม เนื้อจระเข้ทุกคน นักท่องเที่ยวมาก็แวะถ่ายรูปนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในเมืองสุขสยาม ที่ห้างไอคอนสยามนะ ป๊าด พี่น้องยังหลั่งไหลกันเข้ามาอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้น โอ้โห อ๋อ เฮ้ย ข้างนอกฝนตกหรือเปล่า <laughs> นี่ครับ ป๊าด พี่น้อง นี่ครับ มาเที่ยวครึกครื้นสุดๆ นะครับผมนะ ห้างเมืองไทย ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ต้อมกะพาทุกคนมาเดินเล่นชมบรรยากาศที่ห้างไอคอนสยามนะครับผมนะ มาชมร้านต่างๆ นะครับผมนะ การซื้อขายของเขานี่ขายดีมากนะครับผม ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ คลิปหน้าเจอกันพี่น้อง สวัสดีครับ